อ้าวมาถึงแล้วทุกคนศาลเจ้าแม่ แม่ฮันนี่ แก้บนพี่น้อง รอก่อน มาถึงแล้วพี่น้องศาลแม่ฮันนี่ เดี๋ยวจะมาแก้บน ได้ ทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวเพิ่นเรียกเพิ่นบนใบสองชุด
เอาสองชุดบ่แม่
แม่นจะก่อนเอาบนเพิ่น เจะสีแดง
จ้ะ ชุดนี้กับชุดนี้เนาะ
เอาบนอันชุดนี้กับนี่ว่าแม่นบ่
บอเขาเปลี่ยน
บอกเปลี่ยนใจบ่
อันนั้นสองชุด
อ่ะสอง
จ้า จ้า
คนขายลอตเตอรี่ไปใส่นอคือบอรางวัลที่หนึ่งให้นอ2 3 3 2 4
อะไรคนละพวกของใส่กรอกไว้ก่อน
นั่น แดงเดี๋ยวถือให้เลยเด้อให้คลิปก่อน
ถวายน้ำถวายชุดคือเก่าเด้อแม่เด้อ
ได้บนได้ล่าง ครับมา เดี๋ยวจะมาขอเพิ่นอีกอ่ะมาถึงแล้วพี่น้อง ศาลแม่ฮันนี่นะเดี๋ยว มาแก้บน รางวัลที่หนึ่งก็อยู่นี่แล้วเนี่ย สิเป็นตัวใดเด้อบัดนี้ เดี๋ยวชุดบ่ เดี๋ยวเพิ่นเอาชุดมาก่อน บนล่าง
ตัว26เลย
บนล่าง3 3 2 4เด้
มื้อนั้นเอาไปอยู่นี่เด้
บ่ได้รางวัลที่หนึ่ง26กับ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาอยู่มีอยู่เด้เอาไปอยู่
324กับ26ถูก
บนล่างเลยบอก
แมนครับบนล่าง
ดีใจด้วย
ดีใจวันนี้ก็จะมาแก้บนชุดไทย2ชุด
วันนี้เอาใหม่วันนี้เอาใหม่
งวดนี้เอาใหม่ แม่เด้องวดนี้ ฟัง งวดนี้3ตัวคือเก้าเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ งวดนี้เด้อแม่เด้อวันที่1 สิงหา ขอให้เปียงปัง3ตัวตรงๆบน2ตัวตรงๆล่างคือเก่าเด้อให้พี่น้อง FC เพจน้ำปลาร้ากรพาจวดให้ร่ำรวยกัน ทั่วหน้าหลังจากงวดที่แล้วแม่ ประทานโชคให้ทั้งบนทั้งล่าง324และ26มาแล้ว นะลูกได้มาแก้บนเป็นชุดไทย2ชุด และก็สิมาขอแม่ ต่อเด้องวดนี้นะ ยังปัง คือเก่าเด้อนะ เดี๋ยวทำมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ นี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอสักหน่อยนะ แม่เพิ่นสิให้อีหยังเดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันพี่น้องมาเบิ่งธูปนำกันพี่น้องนะว่าแม่เพิ่นสิให้ตัวใด ตัวแรกหัวแหลมๆอีหยังเนาะแหลมๆนี่ <laughs> คือสิเป็น4เนาะรอลุ้นพี่น้องรอลุ้น หัวแหลมๆนะแม่เพิ่นสิให้3ตัวได้บัดนี้นะตรงๆ หัวแหลมๆน่าจะเป็น4พี่น้อง พอ3ตัวตรงๆหวดวันที่1 สิงหาคมเด้อแม่นะให้ ปังปังลำลำรวยๆในเพจน้ำปลาร้ากรพาจวดเปียงปังดังทั่วไทยดังทั่วโลก ตัวแรกมาแล้วพี่น้อง นะเอาโผล่มาแล้วพี่น้อง ตัวที่2มาเบิ่งนำกันเป็นตัวใดเนาะหัวแนวนี้ หัวแนวนี้เป็นนี้ยังภาษามกับ7เนาะ น่าจะเป็น 77หรือเปล่าเนาะ เป็นตัวใดก็ให้แม่จับไฟเด้อ วันที่1 สิงหาเนี่ยตรงๆ3ตัว ตัวที่2พี่น้องนะน่าจะเป็น 47เนาะ คิดว่า อาจจะ47พี่น้อง ลุ้นนำกันนะพี่น้อง สาธุสาธุไปด้วยกันนะครับ ขอให้งวดนี้นะ มาอีก จะได้มา แก้บนอีกนะครับ น่าจะ47 7พี่น้อง47เนาะ ก็รอรุ่นตัวสุดท้ายป่ะเด็ดอ่ะ ปังๆเด้อแม่บัดนี้ตัวสุดท้ายพี่น้องอย่าลืมเด้อ477ไว้เห็นเด้อแม่ค่ะมีอยู่แม่นบ่เลขชุด เดี๋ยวเบิ่งตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเป็นเลขอะไร งวดนี้เพิ่นสิให้3ตัว ตัวสุดท้ายพี่น้อง ตัวที่3มาแล้วพี่น้องหัวกลมๆมันอย่างน้อคือ2บ่ น่าจะ2บ่นี่ อย่างน้อ น่าจะกลมๆไม่2ก็9แล้วนี่ เอาเบิ้งพี่น้อง รุ้นด้วยกันรุ้นด้วยกันน่าจะ9บ่นี่ครับเก้าก็ตรงทะเบียนรถเลยเด้อ เอาตัวสุดท้ายเด้อแม่เด้อ3ตัวเอาคือเป็นแนวนั้น คือเป็นแนวนี้ให้ชัดๆเด้อแม่เด้อ ชัดๆเป็นเลขอะไรเนาะ โดนดินน่าจะ2แล้วเนี่ยเนาะ ดูทุกคน น่าจะ2ไม่2ก็3เลยเนาะ ตัวสุดท้ายชัดๆแม่จงดลบันดาลให้3ตัว ตรงๆในงวดวันที่1 สิงหาเด้อ เดี๋ยว 3 73พี่น้องเอาไว้ให้ได้73 73 74เนี่ย3คักๆเดี๋ยวนะ73แล้วเนี่ย ชัดแจ้งแดงแจ๋ เอา73ทั้ง37นั่นแหละ73 74 473แล้วเลข3ตัว เนาะเอาแม่ ว่าให้ปังๆคือเก่าเด้อแม่เด้อชัดแจ้งคือว่าอีหลีนะ473พี่น้องนะ473เด้อนี่473พี่น้องอ่ะ ประมาณนี้แหละ473โอเค เฮงๆรวยๆเด้อร่ำรวยกันทุกคนนะครับ473
เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ